สมัยซุมื้อนี้มิจฉาชีพหลายคักเนาะพี่น้อง ในสิมาต้มตั๋วยืมเงินกัน ในสิส่งของทางไปรษณีย์ของก็หาย จนป่านนี้ยังติดตามของบ่ทันได้ได้อยู่ ว่ามาแล้วกลุ้มใจ ตรวจสอบไปรษณีย์ตรวจสอบ ตรวจสอบได้เป็นสองอาทิตย์แล้ว ยังบ่ฮู้เรื่องเลย ให้รอถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดพะนะ ส่งของจากประเทศไทย ภูเก็ต ส่งจากภูเก็ต วันที่หนึ่ง พูดวันที่หนึ่งภูเก็ต วันนี้วันที่สองส่งไปกรุงเทพ วันที่สามจากกรุงเทพส่งไปสนามบินขนขนส่งสนามบินสิเอาขึ้นเคียง เป็นเอกสารสำคัญสิเอาขึ้นเคียงวันที่สามมาที่นี่หนึ่งเดือนแล้วยังรอของบ่ฮู้เรื่องอยู่เช็คหมายเลขพัสดุก็บ่ได้ ยังเขียนบอกว่าหมายเลขพัสดุเขียนว่า อันพัสดุอยู่ขนส่งสนามบินขนส่งซั่นว่าอยู่ขนส่งขนส่งสนามบินเนี่ย สนามบินสุวรรณภูมิสุวรรณนามบินอ่าเอ่ออ่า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 อิหยังก็ละอัน ดอนเมียงคือจังไหนบ่ฮู้สิตรวจสอบให้เป็นส่งนั่น อี เอ็ม เอส เนาะส่งด่วนเอกสารสำคัญสำคัญคักจนป่านนี้ของยังบ่ทันได้ถึงออสเตรเลียอยู่ ตรวจสอบข้อมูลหยังก็บ่ได้ตรวจสอบหมายเลขพัสดุก็ตรวจสอบบ่ได้เขายังมีเขียนบอกว่าตอนนี้รอคัดกรองพัสดุ อยู่ที่ขนส่งสนามบิน หาขวมเอ้ยโทรไปไปซี่งั้นก็บอกว่าให้รอให้รอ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 จนป่านนี้เดือนที่สองเข้ามาแล้วให้รออีกถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดถึงสิฮู้เรื่องพะนะคันวันที่ยี่สิบเจ็ดก็สองเดือนพอดีพี่น้องเอ้ยคันสิด่าได้ก็ย่านแบบว่าย่านมดลูกเขาออกอักเสบพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวคันวันที่ยี่สิบเจ็ดก่อนยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ล่ะคันบ่ฮู้เรื่องนี่จังสิมาด่าใหม่ของเอกสารสำคัญน่ะส่งด่วนพิเศษน่ะมันเฮ็ดของเฮาหายได้จังได๋ให้คำตอบบ่ได้ห้าขวบซุมื้อนี่นะมิจฉาชีพหลายพี่น้องส่งของไปรษณีย์นะก็เสียใจไปรษณีย์บ่ได้ให้คนยืมเงินก็เสียใจคนยืมบ่ได้เวลามันยืมโอ้เงินเหลือสิบสี่บาทในธนาคารธนาคารเด้เหลือเท่านั้นเท่านี้ขอยืมมันมากราบมาไหว้เฮาผัดเวลาให้เฮาไปเฮาอยากได้เงินคืนพุ่นน่ะไปฟ้องร้องอันอยู่ศาลพุ่นน่ะ เพราะว่าลูกหนี้มันหัวหมอไง ลูกหนี้มันหัวหมอ อืมไปจ้างทนงทนายมาจังสันจังสิบ่นึกถึงเวลาเจ้าของบ่มีเงินสิบสี่บาทมีอยู่สิบบาทในธนาคารมีอยู่ร้อยหนึ่งในธนาคารมาขอเขาสิบ่กราบตีนเขา พอเวลาเขาให้ยืมแล้วเขาอยากได้คืนให้เขาฟ้องเอา ดีบ่ดีจ้างทนายมาอันนั้นว่าเขาอีกเด้พี่น้องเอ้ย จ้างทนายมาอันสิเอาเจ้าหนี้ติดคุกอีกโอ้พี่น้องเอ้ยซุมื้อนี้พี่น้อง บ่ต้องส่งแม่มดอกของไปรษณีย์บ่ต้องแม่มให้ผู้ใดยืมเงินเป็นหมู่เป็นพวกกันฮู้จักกันซุมื้อนี้มันฮู้หน้าบ่ฮู้ใจ อีหลี พวกเจ้านะส่งของไปรษณีย์พวกเจ้าเคยของหายบ่คันของหายของที่มันสำคัญหายน่ะมันหายแล้วไปรษณีย์มันรับผิดชอบให้เฮาหลายปานใด มันรับผิดชอบให้เฮาได้ส่ำใด เพราะของนี่มันเป็นแบบเอกสารสำคัญว่าง่ายซะคือโฉนดที่ดิน ส่งโฉนดที่ดินได้พี่น้อง มันเวลาส่งน่ะมันให้เฮาเขียนเด้เขียนต้องเจ้าต้องเขียนรายละเอียดเด้ว่าเป็นอันเอกสารสำคัญในอันอ่าในซองจดหมายเนี่ยมันมีอีหยังแน่โอเคโฉนดที่ดินอ่ะมูลค่าเท่าใดเจ้าก็เขียนลงแต่เจ้าบ่ต้องไปเขียนความเป็นจริงเด้ออืมเจ้าบ่ต้องเขียนความเป็นจริงว่ามูลค่ามันเท่าใดกูขี้กูนี่ โฉนดที่ดินกูเนี่ยมันล้านกว่าบาท ให้กูเขียนสิบบาท อืมเขียนแค่สิบยี่สิบก็พอ อืมคันเอกสารมันหายอีหลีน่ะสูก็รับผิดชอบแค่สิบยี่สิบบาท อืมสูรับผิดชอบล้านกว่าบาทมันสูรับผิดชอบไหวอยู่ติสู หึ อันต้องเขียนลงนะถ้าของหายของเอ่อสูญหายเราจะติดตามได้ถูกต้องหูขี่กูนี่เขียนลงแล้วว่ามันเป็นโฉนดที่ดินถ้าส่ง อี เอ็ม เอส มันต้องมีหมายเลขอย่างงู้นอย่างนี้มันจะได้เช็คง่ายคุณไปรษณีย์เพิ่นเว้าเวลาเขาไป เวลาเขาไปส่งมันน่ะค่าส่งค่าหยังกับแพงพอเวลามันหายอีหลีสุตรวจสอบบ่ได้สุตรวจสอบสิเป็นเดือนเหรอ สิเป็นเดือนเหรอสูสูคือตรวจสอบบ่ได้คือคำที่สูเว้ากันของหายนี่ตรวจสอบได้ง่ายหูขี่กูนี่มันเดือนกว่าแล้วสูยังตรวจสอบบ่ทันได้อยู่